ครับมันไม่ค่อยมีหรอกนะครับ โครงการบ้านที่แบบว่าดีทั้งตัวบ้าน Facility ทำเล และยังราคาไม่แพงนะครับ แต่โครงการนี้นะครับใกล้เคียงกับคำนั้นมากที่สุดในย่านรังสิตแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาไปชมนะครับ โครงการแกรนด์พลีโนพหลวิภาวดีกันครับ เวลาที่มีเพื่อนหรือคนสนิทเนี่ยมาปรึกษาเรื่องบ้านนะครับจะซื้อบ้านใหม่อะไรแบบนี้ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนรุ่นใหม่นะครับทำธุรกิจส่วนตัวหรือฟรีแลนซ์อะไรแบบนี้ที่ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในเมืองเนี่ยผมมักจะให้คำปรึกษาง่ายๆเลยว่าให้เลือกบ้านที่อยู่ใกล้กับศูนย์การค้าขนาดใหญ่ที่เขาชื่นชอบนะครับที่เดินได้ไม่เบื่อนะครับเพราะว่าเกื้อหนุนกับทั้งชีวิตและธุรกิจอย่างมากเลยนะครับเช่นเดียวกับโครงการนี้นะครับอยู่ใกล้กับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเป็นศูนย์กลางของรังสิตเลยนะครับมีถนนส่วนตัวไปถึงฟิวเจอร์พาร์คเนี่ยได้ง่าย ๆเลยนะครับมีคลับเฮาส์แบบนี้นะครับที่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลือกมาเล่นเวลาไหนก็ได้นะครับ ระบบ Security และก็ Facility เนี่ยก็ดีมากๆนะครับ กับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดศูนย์เก้า ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ จะมี detail ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งครับ โครงการแกรนด์พลีโนพหลวิภาวดี มีแบบบ้านให้เลือก สาม สไตล์ แบบแรกชื่อ DAVIN เป็นทาวน์โฮมดีไซน์ใหม่สุดคุ้ม จุดเด่นคือราคาเริ่มแค่ สอง ล้านกว่าก็ได้บ้านโครงการนี้ แบบที่ สอง ชื่อเชน เป็นแบบบ้านแฝดสไตล์โมเดิร์นได้ space ฟังก์ชันแบบบ้านเดี่ยวอยู่สบาย แบบที่ สาม ชื่อโอลิเวีย เป็นแบบบ้านแฝดสไตล์โมเดิร์น luxury มีพื้นที่กว้างขวางรองรับการขยายได้ถึง สี่ ห้องนอน เมื่อมาดูสเปคจะพบว่า DAVIN เป็นทาวน์โฮมรูปแบบเดียวของโครงการนะครับ ส่วนห้องนอนได้ สาม ห้องนอนเท่ากันทุกแบบนะครับ แต่ว่าโอลิเวียเนี่ยสามารถขยายได้เต็มที่ถึง สี่ ห้องนอนนะครับ และมีห้องน้ำที่ชั้น สอง ทุกห้องนอนนะครับ ส่วนที่จอดรถเนี่ยได้ สอง คันเท่ากันหมดครับ ระเบียงที่ห้องนอน master กับการเข้าออกที่ประตูโรงรถเนี่ยได้ที่แบบบ้านเชนอย่างเดียวนะครับ พื้นที่ใช้สอยได้ขนาดเพิ่มขึ้นตามราคา สรุปราคาง่ายๆอยู่ที่ สอง ล้านกว่า สี่ ล้านกว่า และ ห้า ล้านกว่าครับ แบบบ้านนี้นะครับ DAVIN นะครับถ้าเกิดใครมองหาบ้านหลังแรกที่ราคาไม่แพงนะ ผมค่อนข้างเชียร์มากๆนะครับ เพราะราคาเริ่มต้นอ่ะแค่ สองจุดศูนย์เก้า ล้านเท่านั้นเอง คุณก็ได้ทำเลอยู่ตรงนี้แล้วนะ แล้วก็ได้ Facility ต่างๆของโครงการด้วยนะครับ เหมือนกับบ้านราคาไซส์อื่นๆนะครับ อันนี้เป็นทาวน์โฮมแบบเดียวในโครงการแนวโมเดิร์นนะครับ แต่ว่ามี detail ต่างๆด้วย ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าต้นทุนของ Developer ทั้งนั้นนะครับ และบ้านสองหลังที่คู่กันนะมี detail ต่างกันเล็กน้อยด้วย บริเวณนี้นะครับหน้าบ้านนะครับสามารถจอดรถได้ สอง คันเต็มๆเลยนะครับเขาค่อนข้างจะออกแบบบ้านเป็นแนวกว้างมากกว่านะครับจะมีจุดก๊อกน้ำมี detail ต่างๆ ให้มีปลั๊กเสียบไฟให้ด้วยนะครับตู้เก็บของนะครับการเซาะร่องต่างๆ พวกนี้ในการระบายน้ำอ่ะเขาทำ detail ไว้เยอะมากนะครับที่อาจจะไม่ได้พูดถึงในการโฆษณานะแต่ว่ามี detail ในการคิดเพื่ออยู่อาศัยเยอะหลังคาที่สามารถจะกันฝนสาดได้นะครับฝนก็จะไม่สาดโดนตัวประตูโดยตรงนะครับใครต้องการจะทำหลังคาต่อเติมมันก็จะง่ายขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับ มีฟีเจอร์ตั้งแต่หน้าประตูเลยนะครับ บริเวณกระจกนี้นะครับ เป็นกระจกกรองแสงนะครับ เพื่อให้แดดเข้ามาน้อยลงนะครับ แต่ว่าโปร่งแสงเหมือนเดิมร้อนน้อยลงนะครับ แล้วก็บริเวณประตูนี้นะครับ เห็นก้านจับเป็นอนาล็อกนะ แต่จริงๆเป็นประตูดิจิตอลนะครับ สามารถสแกนลายนิ้วมือได้ด้วย ไม่ต้องพกคีย์การ์ดนะครับ ห้องนั่งเล่นที่มีขนาดค่อนข้างกว้างนะครับ เพราะแปลนบ้านเนี้ยเขาออกแบบแปลนบ้านไว้กว้างเป็นพิเศษนะครับ บริเวณจากโซฟาเนี่ยไปจนถึงทีวีเนี่ยก็กว้างทีเดียวนะครับ กว้างกว่าแบบอยู่คอนโดแน่นอนนะครับ ได้ฟังก์ชันใช้เต็มๆ แต่ว่าที่น่าสนใจคือมาตรงนี้ครับผม ห้องครัวแบบชัดเจนเลยทาวน์โฮมจะไม่ค่อยมีแปลนแบบนี้ แยกเป็นส่วนๆ แล้วก็เรียบร้อยแบบนี้นะครับ สังเกตผนังตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดผนังตรงนี้เนี่ยสามารถต้องการทำเป็นครัวปิดอ่ะ ก็สามารถจะกั้นผนังบานเลื่อนต่อได้เรียบร้อยเลย แต่บางคนเขาก็ชอบแบบ Open Space แบบนี้นะ เพราะว่าใช้ชีวิตมันก็เชื่อมต่อได้นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติกั้นปิดปุ๊บ ตรงนี้มีอะไรตรงนี้มีหน้าต่างนะครับ สามารถจะระบายอากาศได้ด้วย นอกจากจะใช้ตัวดูดควันที่อยู่บนเหนือเตานี่นะครับ ก็จะระบายอากาศได้แล้วแดดอะไรก็เข้าทางนี้ด้วย อากาศก็หมุนเวียนทางนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นซิงค์ล้างจาน เคาน์เตอร์ล้างจาน หลายๆคนอาจจะแบบว่าวางพักแก้วกาแฟหรือว่าอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้แห้งนะครับ ก็สามารถช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ มาดูตรงนี้ต่อนะครับ บริเวณนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็เต็มฟังก์ชันนะครับ มีอาบน้ำอะไรได้นะ แล้วก็ที่สำคัญคือมีการแยกโซนเปียกโซนแห้งด้วยนะครับ บริเวณพื้นเนี่ยเขาก็ทำเป็นหลุมที่แบบว่ามีระดับคนละระดับกันนะครับ แต่ว่าพื้นก็เป็นพื้นกันลื่นทั้งคู่นะครับ สุขภัณฑ์ต่างๆใช้ของคอตโต้ครับ บริเวณโซนหลังบ้านเดี๋ยวจะพาไปดูต่อนะครับ หลังบ้านเนี่ยเขาทำบ้านตัวอย่างเขาเขาทำไว้เรียบร้อยแล้วนะ ก็คือตรงนี้เลย บริเวณความกว้างเนี่ยจากตรงนี้ไปจนถึงกำแพงเนี่ยอาจจะกว้างกว่านี้นิดนึง ถ้าแบบว่าไม่นับรวมความหนาของผนังนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเขาก็ทำตัวอย่างเป็นแบบว่า ถ้าเกิดปิดหลังคาเรียบร้อย เปิดแอร์จะ feeling ประมาณไหน แล้วก็ตกแต่งได้อย่างสวยงาม มีที่นั่งเล่นนะ แล้วก็มีมีเครื่องซักผ้า มีที่เก็บของต่างๆอะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดใครอยากได้ feeling ประมาณนี้นะ ก็สามารถมาดูที่บ้านตัวอย่างได้นะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูชั้นสองต่อนะครับ ชั้นสองเนี่ยนะครับมีความสูงของเพดานค่อนข้างสูงนะ มันก็ให้ความรู้สึกโปร่ง ห้อง Master Bedroom ครับ ตรงนี้ลงเตียงแน่นอนนะครับ เตียงขนาดใหญ่แล้วก็ยังมี space ด้วยห้องกว้างจริงนะครับ โซนที่เป็นไฮไลท์ก็คือบริเวณนี้จะเป็น Walk-in Closet นะครับ ที่มี space ยาวอยู่เหมือนกันนะครับ ทั้งหมด สี่ ตู้เลยนะครับ สามารถจะเก็บของได้จำนวนมากนะครับ ด้านหน้าเนี่ยมีช่องเปิดทั้งหมดอ่ะสามช่องเปิดนะครับ ก็มีทั้งบานใหญ่บานเล็กผสมกันนะครับ ให้ทั้งแสงธรรมชาติและก็ลมเข้ามาด้วยทำให้รู้สึกว่าปลอดโปร่งมากกว่าปกติ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องทางด้านหลังด้วยครับ ห้องนี้เป็นห้องนอนเล็กนะครับ แล้วเขาก็ดีไซน์เอาไว้เหมือนเป็นห้อง นั่งเล่นอะไรแบบนี้ Family Room อะไรแบบนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเตียงเดี่ยวก็ไซส์น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังเหลือพื้นที่อีกนะครับ ส่วนห้องข้างๆ เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาออกแบบเป็นอะไร ฝั่งนี้ feeling เนี่ยเป็นเหมือนห้องทำงานนะครับ อาจจะได้สมาธินะครับ สามารถใช้ทำงานต่างๆได้ ห้องน้ำชั้นบนนะครับ มีหนึ่งห้องนะครับ ใช้ร่วมกันนะครับ มีการแยกโซนเปียกแห้งสามารถกั้นกระจกได้เหมือนกัน กระเบื้องตรงนี้อาจจะใช้คนละลวดลายกันนะครับ เป็นบ้านมุมจะได้ตรงนี้นะครับ เป็นช่องระบายอากาศ แต่ถ้าเกิดเป็นบ้านที่ไม่ใช่บ้านมุมนะ บริเวณนี้เขามีการนำแสงธรรมชาติเข้ามาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ยังมีเครื่องดูดอากาศนะครับ ช่วยทำให้ห้องน้ำแห้งไวขึ้นด้วยครับสำหรับใครที่สนใจบ้านหลังนี้นะครับ สองจุดศูนย์เก้า ล้านเริ่มต้นนะครับ ถูกมากนะครับ ในความรู้สึกผมนะ เพราะว่ามันได้พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่เคยอยู่คอนโดมาก่อน แล้วไม่ได้จำเป็นจะต้องอยู่ในโซนคอนโดนั้นจริงๆนะครับ การย้ายมาอยู่บ้านทาวน์โฮมแบบนี้ได้ space ได้พื้นที่แล้วก็การใช้ชีวิตที่หลากหลายขึ้นมากเลยนะครับ ในขณะเดียวกันคุณก็ได้ข้อดีของโครงการด้วยนะครับ ที่โครงการอยู่ใกล้กับฟิวเจอร์นะครับก็ไปทำอะไรสะดวกนะครับ จะไปซูเปอร์ ไปธนาคาร ไปทำธุรกรรม ไปร้านค้าต่างๆ ก็ง่ายได้นะครับ แล้วก็ยังมี facility ของโครงการด้วย ในขณะเดียวกันหน้าหมู่บ้านนะก็มีท็อปด้วยนะครับ ที่จะไปซื้อของจะใช้ชีวิตอะไรก็ง่าย ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างกับการอยู่คอนโดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจจะ move ชีวิตนะ ออกมาแล้วมาอยู่บ้านที่เป็นบ้านจริงๆ ที่ดินของคุณนะ ตัวนี้เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยครับ แบบบ้านที่สองนะครับ แบบบ้าน chain นะครับ อันนี้ค่อนข้างนิยมนะครับ บ้านแฝดนะครับ เป็นฟังก์ชันบ้านเต็มๆเลยนะ แล้วก็ดีไซน์ออกมาในรูปแบบที่ modern เรียบง่ายนะครับ วัสดุต่างๆอ่ะก็ใช้วัสดุที่ค่อนข้างทันสมัยนะครับ อย่างเช่นตรงบริเวณระเบียง เราจะเห็นว่าระเบียงเนี่ยจะมีเป็นแบบระเบียงกระจกนะครับ อันนี้ก็ดู modern ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ในขณะเดียวกันนะ บ้านที่เป็นบ้านคู่แฝดกันนะครับ มีดีไซน์สีคนละสี แล้วก็ยังมี detail บางจุดที่ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ เพิ่มความให้รู้สึกว่าเนี่ยบ้านอันนี้บ้านฉันนะ บ้าน chain เนี่ยจะไม่เหมือนบ้านทุกแบบอย่างหนึ่งนะ บ้านอื่นๆก็ไม่มีบ้านแพงกว่านี้ก็ไม่มีก็คือบริเวณประตูตรงนี้นะครับ จะมีประตูที่สามารถจะเข้าตรงเข้าห้องครัวได้เลยนะครับ ส่วนประตูทางเข้าที่เป็นแบบ Official อ่ะแล้วก็มีแบบว่า digital door lock อ่ะเขาจะมีอยู่ฝั่งนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับก็เป็นห้องนั่งเล่นนะครับที่มี space ที่ใหญ่กว่าทาวน์โฮมขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับ เป็นฟังก์ชันบ้านเต็มๆแล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครแบบอยู่เป็นครอบครัวอย่างเงี้ยอยากได้บ้านหลังใหญ่อะหลังนี้ก็มี space ให้ใช้งานเยอะ มาถึงตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ dining area นะครับ วางโต๊ะไว้แบบ หก ที่นั่งก็ยังมีพื้นที่เหลือรอบๆนะครับ แล้วก็มีช่องเปิดต่างๆ ด้านข้างด้านหลังอะไรแบบนี้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูทางนู้นกัน ทางด้านห้องครัวที่ค่อนข้างจะเป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้นะครับ เนี่ยตรงเข้ามาทางนี้ ทางนี้มีเป็นบันไดนะครับ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะครับ แต่ส่วนที่บอกว่าเป็นไฮไลท์ก็คือห้องครัวบริเวณนี้ อันนี้ก็เป็นห้องครัวเต็มๆเลยนะครับ ก็จะเห็นว่ามีทั้งสองด้าน แล้วก็ยังมี space เยอะนะครับทำเป็นเคาน์เตอร์อะไรเงี้ย ดีไซน์เนี้ยเขาทำดีไซน์ดีอยู่แล้วนะครับ รูปแบบเนี้ยค่อนข้างจะต่างจากห้องอื่น เดี๋ยวไปดูชั้นบนต่อ ห้องนอน master ก่อนเลยนะครับ ได้ระเบียงแล้วนะครับ ตรงนี้ระเบียงออกไปข้างนอกได้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีระเบียงเล็กไว้วางต้นมงต้นไม้อะไรแบบนี้สวยๆได้ด้วยนะครับ ก็เป็นช่องเปิดแล้วก็ห้องนอนที่ค่อนข้างสวยเลย ก็มี walk-in closet ตรงนี้ที่เป็นใส่ตู้เก็บเสื้อผ้าได้สี่บล็อกเลยนะครับ ถ้าเกิดยังไม่พอก็มาลงฝั่งนี้อีกได้ประมาณสองบล็อก ถ้าเกิดว่าไม่พออีกนะครับ ย้ายจุดปลั๊กไฟอีกเป็นอีกสามบล็อกนะครับเรียกว่าเสื้อผ้าเยอะมากก็ไม่มีปัญหา ในห้องนอน master นะครับ ก็มีห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะครับ ก็อยู่ด้านในในนี้นะครับ พื้นที่ตรงกลางอ่ะจะกว้างมากขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีพื้นที่อย่างอันเนี้ยเขามีวางต้นไม้ไว้มีต่างๆ อีกสองห้องนอนนะครับ อันนี้ใช้ห้องน้ำรวมกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่เขาตกแต่งไว้เป็นห้องอ่านหนังสือนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องนักดนตรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อีก feel หนึ่งนะครับ ด้านหน้าก็มีช่องเปิดต่างๆด้วยนะครับ แบบบ้านสุดท้ายนะครับ grand มาเลยนะครับ elegant เลยกับโอลิเวียนะครับดีไซน์ modern luxury นะครับ เราจะเห็นว่ามีคิ้วมีบัวมี detail ที่เยอะขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านแฝดนะครับ แล้วก็บริเวณที่ชนกันก็เป็นห้องครัวนะครับพอมาเป็นบ้านโอลิเวียนะครับ หลายอย่างก็มี detail เลยครับ อย่างบริเวณหน้า facade นะครับ ตรงนี้ก็มีแบบว่า texture ต่างๆนะครับ แล้วก็บริเวณประตูตรงนี้บ้านที่แล้วบ้านเชนเป็น modern ใช่ไหมมันก็อาจจะเรียบไปเลย แต่ว่าคราวนี้ก็มีคิ้วมีบัวนะครับทำให้ประตูมันดูคลาสสิกมากขึ้นด้วยครับ ภายในนะครับแน่นอนก็ใหญ่กว่าบ้านอื่นนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ พื้นที่ living area นะครับห้องนั่งเล่นก็เบ้อเร่อเลยนะครับ ต่อมาเรื่อยๆนะครับมาจนถึงตรงนี้นะครับเป็นบริเวณ open space นะที่สามารถจะใช้พื้นที่ร่วมกันกับบริเวณอื่นๆได้ และตรงนี้เขาก็วาง dining area เอาไว้นะครับ มาถึงตรงนี้เลยฟังก์ชันหลักของบ้านนี้ที่เขาบอกว่าสามารถจะขยายได้เต็มที่ถึง สี่ ห้องนอนนะครับ ข้างบนมี สาม ห้องนอนนะครับ บริเวณนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างเยอะ สามารถจะกั้นห้องเป็นอีกหนึ่งห้องนอนได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะทำเป็นห้องทำงาน หรือจะทำเป็น Open Space แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยบริเวณนี้ก็จะเป็นบันไดนะครับ แล้วก็จะมีช่องเปิดขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ด้านหลังของผมไปเนี่ยก็จะเป็นห้องครัวแล้วนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยก็ยังมีพื้นที่เพียงพอสำหรับวางเครื่องซักผ้าได้ด้วยนะครับ ด้านหลังก็แน่นอนนะครับเป็นลานซักล้างนะครับ ห้องนอน master นะครับก็จะมี space ที่ใหญ่ตามบ้านเลยนะครับ อย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าเนี่ยมีพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นเตียงขนาดใหญ่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็น walk-in closet ขนาด สาม บานนะ พื้นที่ตรงนี้ถูกขยายมากขึ้นกว่าบ้านเชนนะครับ ทุกห้องนอนมี สาม ห้องนอนก็คือมีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ห้องน้ำเนี่ยส่วนมากจะ layout เหมือนเหมือนกันเลยนะครับ อย่างห้องน้ำเนี้ยก็จะมีการแยกโซนเปียกแห้งเช่นเดียวกันนะครับ ใช้สุขภัณฑ์ของคอตโต้นะครับ แล้วก็ตรงบริเวณกระเบื้องเนี่ยอาจจะแบบว่ามีเปลี่ยนรูปแบบที่ไม่เหมือนกันนะครับ ห้องนอนอีกห้องหนึ่งบริเวณหน้าบ้านตรงนี้นะครับ ก็แต่งไว้เป็นห้องนั่งเล่นนะครับ มีห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกันนะครับ ห้องนอนนี้นะครับก็ตกแต่งเป็นห้องนอนเด็กนะครับ นอกจากจะมีเตียงเดี่ยวขนาดใหญ่แล้วนะครับ ยังมีโต๊ะไว้ให้เล่นเสริมสร้างพัฒนาการด้วยนะครับ คอนเซปต์ของ เอ พี ล่าสุดนะครับ ชีวิตดีๆ ที่เลือกได้นะครับ เขาก็ให้ option ในการเลือกการใช้ชีวิตนะครับ อย่างโครงการนี้เนี่ยก็เป็น option ในการเลือกแบบบ้านทั้ง สาม แบบแล้วนะ นอกจากนั้นก็ยังมีนี่นะครับคลับเฮาส์ที่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เลือกเวลามาเล่นตอนไหนก็ได้ ถ้าเกิดเป็นคุณเป็นคนว่างตอนกลางคืน ก็ไม่จำเป็นจะต้องมาออกกันเล่นตอนเย็นอย่างเดียวนะครับ ซึ่งในคลับเฮาส์เนี่ยจะมีทั้งสระว่ายน้ำอย่างที่เห็นนะครับ เป็นสระว่ายน้ำ garden view นะครับ และข้างบนน่ะก็จะมีฟิตเนสนะครับที่เป็นฟิตเนส sky view จากบนชั้น สอง ด้วยนะครับ ห้องเกม pool ผนังกระจกวิวสวน ชวนเพื่อนมาปาร์ตี้ได้เลย ทางเข้า สอง ช่องลูกบ้านสะดวกไม่ต้องรอต่อคิว visitor ที่มาแลกบัตรนะครับ หน้าโครงการไม่เพียงออกแบบมาสวยงาม แต่ยังดูยิ่งใหญ่และดีไซน์เป็น timeless มีระบบความปลอดภัยถึง สาม ชั้น และกล้องอัจฉริยะจากคัดสรร เพิ่มความสามัคคีในโครงการลดปัญหาการจอดหน้าบ้านในอนาคต ด้วยถนนเมนขนาดใหญ่สุดๆถึง สี่ เลน ส่วนทางฝั่งนี้นะครับเป็นสนามสีเขียวใหญ่ ๆ เลยนะครับ อยู่ด้านหน้าหมู่บ้านนะครับ ก็เป็นพื้นที่สีเขียวที่กว้างๆเลยนะครับ แล้วมี jogging track ต่างๆนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็น facility ที่รวมอยู่ในโครงการนี้ครับ Location หาง่ายมากนะครับ ใกล้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตซึ่งฟิวเจอร์พาร์คเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์กลางของเมืองรังสิตเลยนะครับ บริเวณนี้เนี่ยมีศูนย์การค้าและก็ธุรกิจจำนวนมากเลยนะครับ เป็นทั้ง transit hub นะครับ เป็นจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ใกล้รถไฟฟ้า มีตลาด แล้วก็ธุรกิจบริเวณนี้เยอะมากนะครับ พอซูมออกมานิดนึงเนี่ยเราจะเห็นว่าโครงการของแกรนด์พีโน่เนี่ยจะอยู่ด้านบนนี้นะครับ อาจจะแบบว่าเห็นว่าเข้าซอยไปนิดนึงนะครับ จากตรงนี้มาถึงฟิวเจอร์พาร์คเนี่ยใกล้นิดเดียว แต่ว่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้ามาให้ดู บริเวณนี้เราจะมีถนนเส้นหนึ่งเนี่ยที่จากตรงนี้นะครับ เข้าไปเรื่อยๆ ไปจนถึงตรงนี้เนี่ยเป็นถนนส่วนตัวนะครับ เฉพาะลูกบ้านของ เอ พี นะครับที่สามารถจะใช้ถนนเส้นนี้ได้ ซึ่งเป็นซอยที่ปลอดภัยมีรปภด้านหน้าด้านหลังด้วยนะครับ ลูกบ้านอื่นมาใช้ไม่ได้นะครับ บริเวณนี้เนี่ยจะเป็นวงเวียนของโครงการเซ็นโทรแล้วก็โครงการพรีโนพหลโยธินรังสิตนะครับที่ใช้ถนนเมื่อกี้ร่วมกันนะครับ รวมถึงโครงการแกรนด์พลีโน่พหลวิภาวดีด้วยนะครับ ตรงนี้ติดกันเลยนะครับ ก็ไม่เหงานะครับ แล้วถ้าเกิดว่าซูมมาตรงนี้นิดนึงนะครับ บริเวณนี้เนี่ยก็จะมีของ Tops Daily ด้วยนะครับ เรียกว่าเดินออกมาจากหน้าโครงการก็เจอเลยทันทีนะครับ ถ้าเกิดว่าใครต้องการจะสมมุติว่ากลับบ้านจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็สามารถจะเข้าซอยลัดกลับไปที่โครงการได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปยูเทิร์นที่ถนนใหญ่ให้รถติดนะครับ บริเวณนี้เนี่ยเข้าออกได้ทุกทิศทางเลยนะครับ เดินทางง่าย แล้วก็ยังมีรถไฟฟ้าสายสีแดง รวมถึงทางด่วนดอนเมืองโทลเวย์ให้เข้าเมืองได้อย่างสะดวกด้วยครับ แล้วถ้าเกิดถามว่าพอมาดูด้วยตัวเองแล้วรู้สึกยังไงกับโครงการนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าผมเองเนี่ยเป็น เอฟ ซี การอาศัยบ้านที่อยู่ใกล้โครงการศูนย์การค้าใหญ่อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใกล้จนเกินไปจนได้รับมลภาวะนะ อันนี้อยู่ในระยะ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรเนี่ยกำลัง perfect เลยนะครับ แถมยังมีทางส่วนตัวด้วยที่จะแบบออกจากตรงโครงการเนี่ยไปจนถึงหน้าปากซอยอ่ะก็สะดวกนะครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วย อีกทั้งยังมี Tops Daily อยู่หน้าโครงการด้วย คือมัน perfect ไปทุกอย่างเลยนะครับ เรื่องของตัวโครงการเนี่ยก็มี facility ต่างๆ แล้วก็มี เอ่อ security ต่างๆนะครับ รวมถึงการก่อสร้างแล้วก็บริหารจัดการเนี่ยมันก็เกรด เอ พี นะครับ มีกล้องมีระบบคัดสรรต่างๆเนี่ยทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันก็เรายังไม่ได้บอกอีกข้อหนึ่งคือราคาเริ่มต้นมันแค่ สอง ล้านกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ จนไปจนถึงบ้านที่ราคา ห้า ล้านก็แล้วแต่ตามสเกลนะครับ แต่ก็รู้สึกว่าโครงการนี้มันเป็นโครงการที่ค่อนข้างได้ทำเลเอื้อก่อต่อการอยู่อาศัย และก็การทำธุรกิจการใช้ชีวิตหลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบโซนรังสิตนะ ถ้าชอบรังสิตผมว่าโครงการนี้ดีมาก ๆ เลยนะครับ ต้องลองมาดูด้วยตัวเองนะครับ ทั้งตัวบ้านและก็ตัวทำเลตัวทางเข้าออกด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งโปรไว้ให้ด้านล่างว่ามีโปรอะไรบ้างเพราะรายละเอียดเขาเยอะนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ช่วงนี้ในเว็บไซต์เขาก็มีทั้งข้อมูลแล้วก็โปรโมชั่นด้วยนะครับ โปรโมชั่นค่อนข้างแรงเลยนะครับ อยากรู้ว่าอัปเดตล่าสุดมีโปรโมชั่นยังไงเนี่ยกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถมาลงทะเบียนกันก่อนได้เพื่อจะได้ไม่พลาดสิทธิพิเศษนะครับ ในตัวหน้าเว็บเนี่ยจะมีข้อมูลของโครงการนะครับ แล้วก็รวมถึงมีคลิกลงทะเบียนได้ด้วยนะครับ กดปุ๊บเนี่ยก็จะมาแบบฟอร์มลงทะเบียนมี สอง อย่างนะครับ คือ Connect กับ Facebook หรือกรอกข้อมูลเอาเองนะครับ ของผมก็เลือกกรอกข้อมูลเองนะครับ ก็ใส่ชื่อนามสกุลนะครับ อีเมล แล้วก็เบอร์โทรให้เจ้าหน้าที่สามารถติดต่อกลับได้นะครับ ที่อยู่เนี่ยเขาก็ถามคร่าวๆนะครับ แค่จังหวัดอำเภอแล้วก็ตำบลนะครับ แบบฟอร์มจะถามข้อมูลทั่วไปเช่น budget ในการซื้อบ้านนะครับของเราอยู่ในช่วงไหนนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่สนใจเนี่ยสนใจเป็นบ้านแฝดหรือว่าทาวน์โฮมนะครับ ส่วนที่พลาดไม่ได้เนี่ยก็คือตรงนี้ต้องกรอกสิทธิพิเศษรหัสผู้แนะนำนะครับ สามารถกรอกรหัสของ iUrban ได้เลยนะครับ จะได้รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมด้วยนะครับ อันนี้ก็คือการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะ เสร็จแล้วสักพักหนึ่งก็จะได้อีเมล confirm มาด้วยครับ